โอเค หมุนแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างหำ DIY นะครับ วันนี้พามาดูของเล่นยุค เก้าสิบ อีกแล้วครับ อ่า วันนี้ช่างหำจะพามาทำกังหันลมยุค เก้าสิบ จากใบมะม่วงนะครับผม อ่าหากใครดูคลิปนี้เคยเล่น อ่า เม้นมาทีนะครับผม ใครดูคลิปนี้เคยเล่นเคยทำ อ่า เม้นเข้ามาคุยกันพูดคุยกันครับ แสดงว่าคุณกับผมอายุน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกัน ใครเคยเล่นไม่เด็กแล้วนะ มาทำยังไง เดี๋ยวทำให้ดูครับผม วิธีทำนั้นก็ไม่ง่ายไม่ยากนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องตัดตรงนี้ก่อน ขออนุญาตนะครับผม เพราะว่าถ่ายมือหนึ่งแล้วก็ทำมือหนึ่ง พอตัดตรงนี้แล้ว ก็แต่งตรงปลายหางนิดนึง จากนั้นให้เรา เดี๋ยวขออนุญาตหาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับผม ขออนุญาตหาที่ตั้งกล้องแป๊บนึงครับ โอเค จากนั้นก็ให้เราทำการฉีกอย่างนี้นะครับผม ฉีกฉีกฉีกอย่างนี้ แล้วก็เลาะออกอย่างนี้นะครับ ใครเคยทำเล่น ใครเคยเล่น บอกได้เลยคุณไม่เด็กแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็เว้นไว้ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับ เราก็มาฉีกฝั่งนี้ เว้นไว้ประมาณสักหนึ่งนิ้วพอ ต่อไปก็กะประมาณความยาวนะครับผม ดูแล้วน่าจะฝั่งนี้น่าจะต้องตัดออกนะครับ นี่ก็ตัดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไอหัวที่เราตัดออกนั่นแหละครับ เอามาเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดึงออกให้มันเป็นรูสวยๆงามๆนะครับผม โอเค ไป ไปลองกันครับผม หมุนไหม ไป โอ้ สรุปไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวลองเอาอีกข้างนึงครับผม โอเค หมุนแล้วครับ หมุนสักที เดี๋ยววิ่งให้ดูอีกครั้งครับ โอ้ยเหนื่อยครับไม่เหมือนตอนเด็กๆ บอกเลยนะครับ ใครเคยเล่นไม่เด็กแล้วนะครับผม สวัสดีครับ